สวัสดีครับพบกับผมนะครับ
สวัสดีครับผม
Drive STP และพี่ท็อป Bmw Genius ของเราอีกแล้ว
ครับผม ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่งานเหมือนเดิม Motor Show สองพันยี่สิบสามนั่นเองนะครับ
มอเตอร์โชว์ ถูกต้องครับ
และเราอยู่กันที่บนเวทีและไฮไลท์สุดๆของวันนี้
ถูกต้องครับ
Bmw XM นั่นเองครับผม
XM ครับผมนี่เลยครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับของการจับมือร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่อง
ครับ
M
ถูกต้องครับ ก็จะเป็นเครื่อง สี่จุดสี่ ลิตรเลยครับผม ให้แรงม้าแรงบิดสูงถึงแรงม้า หกร้อยห้าสิบสามแล้วก็
และแรงบิด แปดร้อย
แปดร้อยนิวตันเมตรครับผม
นะครับ เรามาดูนี่ไฮไลท์ก่อนเลยคือ บี เอ็ม รุ่นใหม่ไฟสองชั้นครับ
ถูกต้องครับผม อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นไฟตัวไฟเลี้ยวครับผม แล้วก็ daytime running light ครับส่วนถัด
ตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับ
ไฟหน้าของจริงอยู่ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็น High Beam ด้วยครับผม ไฟสูงออโต้ให้หลบหลีกสิ่งกีดขวางให้ครับผม
อืม อืม เป็นไฟแบบ Adaptive นั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วคันนี้ก็ต้องมีตัวเรดาร์อยู่แล้วมีตัวช่วยขับแบบที่ล้ำกว่าตัวอื่น
ถูกต้องมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปเห็นตอนที่เราถ่ายภายในนั่นเองครับ
ถูกต้อง ภายในได้เลยครับ
โอเคครับ และนี่กระจังหน้าใหญ่
กระจังหน้าแบบใหญ่สะใจเลยครับ
สีทองขนาดนี้นะครับและพร้อมกับมีไฟด้วย
ต้องครับ ไฟด้วยใช่ครับ
สวยงามมากนะครับ และต่อมาจะพาไปชมห้องเครื่อง
ห้องเครื่องครับอ่า
นั่นเองครับ มา
โอเค
ห้องเครื่องนั่นเองครับ
ครับ
นี่นะครับคือห้องเครื่องของเจ้า XM เป็น M Power นะครับ เป็น วี แปด ใช่ไหมครับ
แปดเลยครับผม
เทอร์โบคู่เลยนี้
เทอร์โบคู่ซ้ายขวาตรงนี้เลย
นะครับ ก็ที่บอกครับ แรงแรงม้าถึง หกร้อยห้าสิบสาม
ร้อยสามสิบใช่ครับ
แรงม้าแล้วก็แรงบิดถึง แปดร้อย นิวตันเมตรนั่นเอง
สิ่งที่ผมอยากให้ดูครับตัวค้ำเรื่องของโครงตรงนี้
ค้ำแบบโหดๆ
อย่างโหดเลยครับตรงนี้
มีทั้งค้ำตรงนี้ มีค้ำด้านในนะครับ
ด้านในด้วยตรงนี้ด้วยครับ
อืม แล้วก็เห็นสายสีส้มเนี่ยก็คือเป็น
ไฮบริด
ปลั๊กอินไฮบริด
ใช่ครับถูกต้อง
อืม เครื่องแน่นๆ ฝาเป็นลายคาร์บอนนะครับ
แน่เลย ถูกต้องครับผมเครื่องนี้ M แท้ๆเลย
M และ M แท้กว่านั้นคือ M Power
Power ครับของแท้อยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับซึ่งนี่คือ
ใช่
M แท้ๆ
ต้อง
อืม กระจังเขาแบบใหญ่มากนะครับ
ใช่ครับโอเค
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างเลย
ข้างๆครับโอเค
มาถึงแล้วจะเห็นไฮไลท์สุดๆ ล้อ
ล้อครับผม
ขนาดว่าคือมานะครับ
มาคือมายี่สิบสามนิ้วครับผม
ลายสีทอง
ใช่ครับ
Bmw ตาใหญ่ๆนะครับ
ใหญ่ๆเลยครับผมนี่ฮะ
พร้อมกับเบรก
เบรก
M Sport สี ดำ
M Sport ครับ Black High Gloss เลยครับ
ยางก็ ยี่สิบสามนิ้วนะครับ
ยี่สิบสาม <laughs> ใหญ่มากครับ
E Zero นะครับ อันนี้คือหายางกันทีนี่
โอ้ยหากัน
ต้องตะเวนหาเลยนะครับผม
สุดๆครับ
ต่อมาเด่นๆเลย
ใช่
XM
XM จะเป็นสีทองเขาเน้นสีทองความหรูหราครับ
สีทองครับ
มาพูดความแรง
ถูกต้องครับ
จะวิ่งไปรอบคัน
วิ่งไปถึงด้านหลัง เป็นหนึ่ง เป็นทั้งกรอบของตัวหน้าต่างเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
มองออกมาคือมีมิติมากนะครับผม และต่อมาด้านล่างนี่ ออกมาเป็นทรงที่ดูแบบบึกบึนมาก
บึกบึนใช่ครับ ความดุความสปอร์ตครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นชุดแต่งของ M Sport นั่นเองนะครับผม
ถูกต้อง
ก็พอเป็น M ก็ต้อง M แน่นอน
ใช่
ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
มิติมากขึ้นครับ อ่า
อ่าครับต่อมาเนี่ยตอนหูนี้
นี่ครับขาดไม่ได้เลยครับ เรื่องของหูตรงนี้
มีติ่งออกมานั่นคือ
รถ
M
M แน่นอนครับผม
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะมองออกมาว่าดูดุมากนะครับ
ใช่ครับ
ต่อมานี่เลยตรงนี้
นี่ครับ
เป็นลายแบบเหมือนคริสตัลเลยนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะเหมือนด้านในที่เพดานด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ
อืมครับ
อ่า
ต่อมามาครับด้านมาด้านท้ายกันต่อนะครับผม
ด้านท้ายครับ นี่ฮะระลึกถึงเอ็มหนึ่ง
เอ็มวัน
ใช่ครับ
นี่ครับเป็นโลโก้อยู่ซ้ายขวามุมกระจกนั่นเองนะครับ
โลโก้ ถูกต้องใช่ครับ
เป็นแบบเอ็ม วันเลย
เอ็ม วัน เลย
ซึ่งอันนี้เป็นตัวที่เขาสกรีนลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สกรีนลงไปในกระจกเลยครับผม
อืม สวยมากนะครับ อืม และนี่ครับ ไฟท้ายเป็น ทรี ดี แบบ
ทรี ดี ครับ
สีดำครับ ลมดำ
ต้องครับผม
สวยงามมาก L shape ด้วยนะครับ
L shape ครับผม
โอ้โหปลายท่อ
ปลายท่อจะเป็นเหมือนครับออกสี่คู่ อ่าคู่นี้เป็นแนวตั้ง
เป็นเป็นลายแบบ กี่เหลี่ยมครับเนี่ย
ใจ
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมครับ แล้วก็เป็นท่อที่แบบว่าออกจริง แต่เป็นวางวางแบบแนวตั้ง
ซึ่งไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่ค่อยเห็นเลยครับผม
หายากมากนะครับที่เป็นแบบนี้นั่นเองครับ
ถูกต้องครับ
ดูทำให้แปลกใหม่และมันดูดุมากนะครับ
แปลกใหม่ครับ ความล้ำสมัยของเขาครับผมนี่ฮะ
ครับ ต่อมา
ถัดมาก็จะเป็น
แบช
โลโก้ M X M ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ ทุกอย่างในคันนี้ก็จะ up size
เน้นใหญ่เน้นหรูสุดครับ อ่า
ใช่ครับสุดๆของเขาเลยนะครับ พร้อมกับ diffuser ด้านล่าง
นี่ครับ
เป็นกรอบสีทองด้วย
กรอบสีทองครับ อ่า
ทำให้ดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอ้โหมีกล้องถอยหลังนะครับ
ใช่
แล้วก็คันนี้จะเป็นกล้องรอบคัน
รอบคันเลยครับ
ใช่ครับ ก็จะมีความมีมิติท้ายใหญ่ๆนะครับ
ใช่ครับ นูนออกมาแบบนี้เลย
นูนมาเป็น ทรี ดีนั่นเองซึ่งถ้าดูตามใบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ราคาของเขา สิบสี่ล้าน
สี่
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
สิบสี่ ปลายๆครับอ่า
ถูกต้องครับ แต่ราคานี้จะเป็น บี เอส ไอ Standard นั่นเอง
ถูกต้องครับผม
ก็ใครที่อยากได้ บี เอส ไอ เพิ่มก็ต้องมีการซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับผม
อ่า ใช่
ซึ่งนี่จะเป็นรอบคันของเจ้า XM นะครับ
รอบคันเลย
ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับที่มาโชว์ในประเทศไทย
ของ โชว์ประเทศไทยเลยนะครับซึ่งหาไม่ได้ดูง่ายๆที่ไหนนั่นเองครับวันนี้ก็ได้พากันมาชมแล้วนั่นเองนะครับผม
ถูกต้อง ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวต่อไปไปชมภายในกันเลยครับ
ครับผม
ตอบครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในเจ้า XM แล้ว
XM ครับผม
ตัวสุดตัวตัวเด่นสุดๆในงานนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคเรามาดูกันที่หน้าจอกันเลย
หน้าจอก่อนเลยครับ
ครับ
ก็เป็นสไตล์ของ M ครับ แล้วก็ได้ระบบปฏิบัติการ
ครับผม
โอ เอส แปด ใหม่ล่าสุดของ Bmw เลยครับผม
โอเอสแปดมัน ครับผม
ก็หน้าจอนี้จะบอกอะไรกับเราบ้างครับถูก
ทุกอย่าง
ถูกอย่างครับ ถูกใจสาย M เหมือนเดิม
นี่จะเป็นบูธของบาร์
บูทของเทอร์โบครับ
อ่าของเครื่องที่เทอร์โบใช่ไหมครั่บอ่า
ใช อุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นครับ
น้ำหล่อเย็นน้ำมันเครื่อง
อ่าอุณหภูมิน้ำมันเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ก็บอกอุณหภูมิด้วย
บอก อ่า บอกเรื่องขององศาแบตเตอรี่ครับ
อื
อ่า ใช่ครับผม
มครับ แล้วก็ด้านขวามือ
ก็จะเป็นเรื่องของการวัดลมยางและอุณหภูมิเหมือนกันครับ
ครับ แล้วก็จะมีโหมดเหมือนเดิม
หมดเหมือนเดิมครับ การตั้งค่าการขับขี่
Comfort
เราเข้าไปในนี้ปุ๊บ ตั้งได้ตั้งแต่การขับขี่ครับ
ครับ
ว่าจะเป็น comfort ใช้ชีวิตประจำวันสปอร์ตหน่อยนึง แล้วก็ สุดๆก็เป็น Sport Plus ครับ
Sport Plus
แล้วก็เรื่องของเออการ regenerating ไฟกลับ
การ รีแบตกลับมาโอเคครับ
รีแบตกลับมาครับ Recovery ก็จะมีตั้งต่ำกับสูงได้ครับผม แล้วก็แชสซีช่วงล่างครับ ก็เป็น Comfort Sport Sport Plus
ครับ
พวงมาลัยก็จะเป็นหนักกับเบาเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เบรกครับผม
ครับแล้วก็เบรก แล้วก็ xDrive ด้วย คันนี้ขับสี่
ถูกต้องถูกต้องครับอ่าคราวนี้มีโหมดหนึ่งที่พอเป็นรถ
อืม
X อะครับ
ครับ
มันจะมีเรื่องของ X Drive เข้ามา Four Wheel Drive อันนี้ปกติอยู่แล้ว Four Wheel Drive แบบสปอร์ตครับ
มีสปอร์ตด้วยนะ Sand
แล้วก็แบบ แบบพื้นทรายแบบที่แบบในทะเลทรายอย่างเงี้ยครับอ่าเป็นวัยรุ่นดูไบเลย
ครับ ครับ อ่าวัยรุ่นดูไบ
<laughs> ครับผม
นะครับ
อ่าก็ตั้งได้หมดครับ สมมติเราปรับเรียบร้อยก็ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ได้เหมือนเดิม
ใช่แล้วก็จะมาเป็น shortcut อยู่ที่พวงมาลัยนี่นั่นเองครับ
พวงมาลัยถูกต้องครับ
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง
ใช่ครับ ก็ก็คันนี้เอ่อนอกจากที่จะ
อืม
setting ได้แล้วครับความสะดวกสบายครับ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของการขับโดยปล่อยพวงมาลัยได้
ดู ปล่อยพวงมาลัยได้เลย
บอมได้ปล่อยได้เลยครับผมอันนี้ก็เป็น Driving Assist Professional ปล่อยได้เลยครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ที่จะจับม่านตาเรา
อืมครับ
ลูกตาเรา
ว่าเราหลับตาหรือว่าเราหันมองทางอื่น
หลับตามอง ถูกต้องครับผมอ่า
อืม ซึ่งอันนี้ก็ออกแนว เกือบจะ autopilot หมดแล้ว
เกือบเกือบแล้วครับ เกือบ
เกือบแล้วนะครับ อันนี้คือเกือบแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ตัวนี้ก็พร้อมกับ paddle shift คาร์บอนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อืมชุดแต่งออกมาแบบ
อ่า
M อะครับ M อลังการหน้าปัดก็อลังการสไตล์
อลังการครับ อลังการ
M นะครับผม
ถูกต้องครับ
มีแบช M บอกบนหน้าปัดด้วยและ
อ่า
ขาดไม่ได้อยู่แล้วครับ ราคาขนาดนี้ต้องมีไฟสูงต่ำอัตโนมัติใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ หลบหลีกรถให้เลี้ยวตามพวงมาลัยให้ครับผมอ่าลำโพงครับ
อื ม ถูกต้องครับ นี่นะครับ
ทีเด็ดเลย
ลำโพงทีเด็ด Bowers and Wilkins นะครับผมนี่ผมมีไฟด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นตัว Diamond
Diamond ครับ
อืมนะครับ ที่หูกระจกก็จะมี blind spot นะนี่สามเหลี่ยมนะครับนี่ blind spot ด้านข้างมีมีนวดมีอะไรเหมือนเดิมนะครับ
มีครบเลยครับ ซิ่งได้ก็สบายได้
แต่ ถูกต้องครับแล้วนี่หนังคือนุ่มนวลไปหมดหนังแท้นะครับ
อ่า
แล้วฝั่งนู้นครับพี่ต๊อบ
นี่ครับ
มีแบช M
M
ภายในรถ
ถูกต้องครับ ให้เรานั่งอยู่เรานั่งอยู่บนรถ M จริง ๆครับผม
ใช่ครับถ่ายรูปมาสวยๆนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับนี่
แล้วก็ที่เดิมครับ
มีหัวหมอน
มีโลโก้ XM
และ M เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
บอกเลยว่าเป็น XM
ใช่
และ
ครับ
ที่เด็ดหลังคาครับ
หลังคาครับนี่
เดี๋ยวเราให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นลายคล้ายคริสตัลเลยครับเนี่ย
ครับผมเป็นลาย อันนี้เป็นการใช้ใน Bmw ครั้งแรก
ครับ
ครับผมที่จะเล่นเรื่องของแสงและเงา
อื
ครับผมใช่
มครับ ซึ่งก็จะทำให้ดูสวยงามแล้วตรงนี้คือกรุด้วย
ถูก
Alcantara นะครับ
Alcantara แต่เป็น Alcan Alcantara แบบว่าไม่ใช่บางๆนะครับ
ครับ
soft touch เลย
ใช่นะครับแบบเรา
นี่ครับ เรากดเข้าไปดู
กดเข้าไปก็สัมผัสเลยว่ามันนุ่ม
ใช่ครับ
นุ่มนวลไปหมดเลยครับเนี่ย
ถูกต้องครับ
ตรงนี้กระจกก็มีไฟนะครับ อืม นุ่มมากแล้วต้องเขาแบบเปลี่ยนเฉดสีนะครับ
เปลี่ยนสีได้ครับผม
ใช่ แล้วก็สีไฟ ambient light ก็เปลี่ยนได้
Ambient Light ใช่ครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีดูครับ
อืม ได้ครับ คือระบบเขาจะเยอะแยะไปหมดเลยครับ
เยอะแน่นแน่นเลยแบบแน่นมากๆครับคันนี้อ่าเปลี่ยนได้ครับ
แอร์อะไรพวกนี้ก็จะปรับในจอหมดแล้ว
ถูกต้องครับอ่าอันนี้เป็นสีเหลืองอยู่ก็เราเปลี่ยนเป็น
ครับ
สีเขียวหน่อยครับ ข้างบนก็จะเปลี่ยนด้วยครับ
อืม นี่นะครับ โอ้ยดูเข้าไปกับตัวหลังคาเลยนะครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้แล้วสีเหมือนเขาจะให้มาเยอะมากนะครับเนี่ย
ให้มาเยอะมากๆครับ ให้มาเยอะมากๆ ก็ตอนนี้ สิบห้า สี
อ
ครับผมเลือกืได้เยอะกว่าเดิมเลย
ม ใช่ครับ เรียกว่าเฉดให้มาเยอะมาก
ครับผม ถูกต้องครับ
โอเคนะครับ แล้ว
อ่า
ต่อมาเรานะดูด้านนี้นะครับ มีที่ไวเลสเหมือน
นี่
เดิม
wireless charge ครับเหมือนเดิม
มีนี่นะครับรถแรงรถนุ่มสบายยังมีอุ่นแก้วเย็นแก้วด้วย
ใช่ อุ่นแก้วใช่ครับ ฟังก์ชันนี้อยู่ในรถเอ็กซ์
อือหือ
เจ็ด อ่าถูกต้องครับผม
X อ่าถูกต้องครับเอ็กซ์ เจ็ด ก็มีนี่
มี
รถแรงแล้ว
สบายด้วย
ยังมีระบบจะกินกาแฟร้อนๆจะทำให้แก้วน้ำปั่นเย็นๆ
ถูกต้อง ใช่ครับก็รักษาอุณหภูมิได้ไม่ว่าจะร้อนหรือเย็น
อืมนะครับ ถูกต้องครับและนี่ตรงกลาง
ครับผม นี่ครับไฮไลท์เลยครับ เรื่องของรถ M นี่ต้องมีทุกคันครับ การปรับแต่งการขับขี่ครับผมก็เหมือนเดิมครับเราเริ่มต้นที่
ใช่ครับ
Setup นี่ก็จะเป็นโหมดที่เราเซตได้ครับ
หน้านี้ อ่าใช่ครับ ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นั่นเอง
ถูกต้องแล้วก็ M Mode ครับ M Mode เนี่ยก็จะมีสองโหมดครับ จะมีขับบนถนนกับขับแบบสปอร์ตเลย
กับสปอร์ตเลย ครับ
ถามว่าต่างกันยังไง อันนี้ขับทั่วไป
ครับ
เปิดระบบอ่า Driving Assist เต็มที่
ทุกอย่างจะช่วยเรารักษาความปลอดภัยนั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะสปอร์ตหน่อย บางบางโหมดก็จะถูกปิดออกไปเช่นกันอ่าถ้ารถออกนอกเลนก็จะลดความรำคาญเวลาเราขับรถซ้ายขวาซ้ายขวา
ลดลงอืมครับ ครับ ก็จะทำให้คนที่ขับได้รู้ถึงอารมณ์รถนะครับ
ถูกต้องครับ คราวนี้โหมดไฮบริดครับ ก็สามารถเลือกได้อ่า
นี่ ซึ่งคันนี้เครื่องตามที่บอกไปนะครับวีแปด
ถูกต้องวี แปด ครับ
นะครับ แล้วก็คือบล็อกเดียวกันกับเจ้าเอ็ม
เอ็มห้าถูกต้องครับผม
ห้าเลย ตัวเอ็ม ห้า เอฟ เก้าสิบ นะ
ใช่ครับ แล้วก็คันนี้เลือกเป็นไฮบริดก็ได้ ไฟฟ้าล้วนก็ได้
ล้วนก็ได้ e-control นี่คือยังไงครับ
อ่า
e-control
e-control ครับ อ่า ก็สามารถที่จะโฟกัสในเรื่องของการจัดเก็บแบตเตอรี่ครับผมอ่า
ของการชาร์จ อ๋อ นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ
อืม
เรื่องของการเปิดปิดวาล์วเหมือนเดิมครับอืม
อืมคันนี้ ท่อลั่นๆแน่นอน
ลั่นๆได้เลยครับ
วี แปดนะครับ
วีแปด ครับว่าจะอยากให้ลั่นขนาดไหนได้เลยครับผมอืม
ใช่ครับ อันนี้คือสุดมากสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วปิดตอนที่เราอยากให้เงียบ
ได้เงียบให้ดัง
หรือเปิดในตอนแบบโชว์นะครับ
ถูกต้อง
ตอนหล่อๆนั่นเองนะครับผมในสวยมากครับใน cockpit ของเขานะครับ นี่นะครับ แบบสวยงามนี่แล้วก็มี เอส โอ เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า จะมีให้ทุกคันเลยครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ
ใช่ครับ
รุ่นเริ่มต้นรุ่นสูงสุดเรามีให้หมด
อืม แล้วก็จะเป็นตัวนี่มีตอนนี้มีเซ็นเซอร์แสดงว่าใช้ gesture control ได้
ถูกต้องครับ ในการเปิดเพลงได้
อา
อ่า เปลี่ยน่เพลงอะไรได้หมดเลยครับ
อืมซึ่งเขาจะอ่านไวมาก
มีหมดเลย
เป็นเซ็นเซอร์อ่านนะครับผม
ถูกต้องครับ
นี่นะครับ ก็จะเป็นภายในนะครับ
อืม
ของตัวเบาะคู่หน้า
ครับผม
โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมด้านหลังกันบ้างนะครับผม
ได้เลยครับ
โอเคครับพี่ต๊อบครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ผู้โดยสารแถวหลัง
แถวหลังครับโอ้โห
โอ้โห
สบายมากสบายมากๆครับผม
สบายมากครับ นี่ไม่ ถ้าไม่บอกว่าเครื่อง วี แปด นี่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อจริงๆนะมันนุ่ม
<laughs> นึกว่าเป็นอืม นึกว่า ไอ เอ็กซ์ หรือว่าเป็น ไอเจ็ดอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ครับ มันมันนุ่มไปหมดเลย แล้วก็เบาะแบบ ความรู้สึกมันดีมาก
ดีมากๆครับ เนื้อเนื้อสัมผัสคือเนียนมากเลยครับผม
อืม ใช่ครับ มันแบบ นุ่มนวลไปหมดเลยครับเนี่ยเนี่ยแบบ
อืม
อื้อหือ แล้วก็มีที่วางแขนนี่ครับ
ต้องครับ
นี่
นี่ครับผม
เป็นแบบหนาๆแบบ
วางได้นุ่มๆเลย
นุ่มๆวางแบบแล้วที่วางแก้วสองช่องนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีช่องแอร์เนี่ยแอร์จะเป็นแยกแบบสี่โซน
สี่โซนครับ ก็จะมีหน้าสองแล้วก็หลังสองครับแยกอิสระเลยครับของใครของมันเลย
ครับ ครับ ถูกต้องแล้วก็ยังมี Type C ให้ด้วย
ตรงนี้ครับผมสองช่องครับผม
อืมนะครับก็ถือว่าให้มาครบๆนี่นี่คือรถแรงที่ให้มาครบๆเลย
ครบครันเลย ครบมากครับ ทั้งความแรงและความสะดวกสบายความนุ่มนวลอ่า
ถูกต้องแล้วครับแล้วก็อย่างคือพอเรามาอยู่ด้านหลังตรงนี้ยิ่งเห็นชัดครับ
ต้องครับ Alcantara ตรงนี้ อ่า
Alcantara ยิ่งเห็นชัดยิ่งเปลี่ยนสีคือเปลี่ยนบรรยากาศรถหมดเลย
ใช่ครับ ตอนกลางคืนสวยมากๆครับ
อืม
ก็
ใช่ครับ
มันจะได้เรื่องของแสงและเงาครับ แสงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เป็นการเล่นแสงเงาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมอืม
อืมซึ่งเป็นการเล่นที่อาจจะบางคนจะบอกอ้าวไม่ได้สลูปแต่เขาเลือกที่จะเล่นแสงเงาที่มัน
ถูกต้อง
ดูเหมือนว่าเรามองออกเหมือนคริสตัล
สร้างบรรยากาศอ่า
ถูกสร้างบรรยากาศขึ้นมาให้กับรถนั่นเองนะครับเพราะว่าเฉดสีก็ปรับได้เยอะแล้วด้วย
ถูกต้อง สิบห้า สีครับ
สิบห้าสีนะครับจากก่อนหน้านี้นี่จะได้ประมาณ
ใช่ หกสี เจ็ดสีอืมใช่ครับ
หกเจ็ดสีอ่าใช่ครับนี่เพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลย
ถูกต้องครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะครับด้านหลัง
อืม ครับผม อ่า นี่มีไฮไลท์ตรงนี้นิดนึงครับ
อ่า
คือรถทั่วไปครับ มันจะมีแค่ตัวที่พิงตรงนี้แต่คันนี้ครับ
ใช่ครับ
จะมีเสริม
ไปเสริมไปถึงนู่น
เป็นที่ support ไหล่
อ
เราสามารถืจะนั่งอย่างนี้ได้เลยครับผมนี่
ม นอนเอียงๆได้เลย
นอนเอียงๆได้เลย คือมัน support เราในทุกอิริยาบถ
อ๋อสมมุติว่ารถเขาแบบเหวี่ยงตัวนะครับแล้วเราโดนเหวี่ยงเราก็จะนุ่มๆ
เราก็อยู่ตรงนี้ ถูกต้องครับจะไม่เจอตัวที่เป็นชิ้นแข็งๆอ่า
อ๋อ อ่าครับ
ครับ
ถือว่าเขาก็จะ support เรา
ถูกต้อง เขาออกแบบมาเรียบร้อยครับ
ครับ
อืม
ถือว่านุ่มนวลมากครับ
นุ่มนวลครับ
จริงๆครับแต่เจ้านี่ วี แปดนะครับ
ถูกต้อง
นุ่มนวลบน วี แปด และยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก
<chuckles> ถูกต้องครับผม
แรงบิด แรงบิดกับแรงม้านี่หกร้อยแรงม้าหกร้อยห้าสิบสาม
ถูกต้องครับ
แรงบิดถึงแปดร้อยครับ
แปดร้อยอ่า
ศูนย์ถึงร้อยนี่ สี่จุดสามวิ
สี่จุดสาม ครับผม เร็วมากๆ
แรงมากบนแพลตฟอร์ม เอ็กซ์ ห้าใช่ไหมครับ
เอ็กซ์ ห้าคือถ้าเกิดสมมติ เอ็กซ์ เจ็ด เขาจะเป็น จี ศูนย์ เจ็ด
อ่าถูกต้อง
คันนี้จะเป็น จีศูนย์เก้าคือเป็นแพลตฟอร์มที่แยกออกมาเลย
จี ศูนย์เก้านั่นเอง ถูกต้องครับแต่ว่าก็
ครับผม
sizing ประมาณ เอ็กซ์ห้า
ประมาณเอ็กซ์ ห้าเอ็กซ์
นะครับ
หก ประมาณนี้ครับ
เหมือนเอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก ผสม เอ็กซ์เจ็ด
อืม
รวมกันไปรวมกันมาได้มา
ก็ คันนี้ <chuckles> ครับผม
คันนี้เลยแล้วก็แรงแบบสุดๆเป็นครั้งแรกของตระกูล
สุดๆ ครับ สุดๆ
M ที่มาทำในรถค่ายตระกูล X นั่นเองนะครับ
ตระกูล เอสเอวีอ่า ครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เอาไฟฟ้าเข้ามาช่วยเครื่องยนต์
อืมถือ ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นช่วยเครื่องยนต์ของ M นั่นเองนะครับซึ่งครั้งแรกเลยที่ทำออกมาค่อนข้างประสบความสำเร็จ
อ่า ถูกต้องครับ
ได้แรงม้ามากขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ
แต่คันนี้ใครจะขับแรงๆแต่ว่าใช้ในเมืองก็ยังค่อนข้างประหยัด
ถูกต้องครับ
ด้วยความที่พอสมมุติว่าวิ่งในเมืองเนี่ยประมาณ
อืม
แปดถึงเก้าสิบ โลเราใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวก็
อืม ถูกต้องครับ
วิ่งได้
เราแทบไม่ใช้น้ำมันเลยแต่ถ้าวันไหนเราจะออกต่างจังหวัดซิ่งหน่อยทำเวลาจัดเต็มได้เลยครับ
ถูกต้องครับ จัดเต็มครับ วี แปด ครับเบนซิน
ถูกต้องครับ
อืมโอเคครับก็วันนี้เนี่ยกับภายในนะครับและภายนอกของเจ้า
อืม ครับผม
XM คันนี้เนี่ยถือว่าดีเยี่ยมมากจริงๆสำหรับไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์นะครับ
อืม ใช่ครับมอเตอร์โชว์ครับผม
มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม นี้เลยก็ว่าได้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์สุดๆเลย
ครับผม อืม
โอเคครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณ Bmw Thailand Bmw AMORN Prestige นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ต๊อบมากนะครับผม
ครับ ครับยินดีครับผม
วันนี้เนี่ยโอ้โหพาเราทัวร์หลายๆรุ่นเลยนะครับแล้วก็
ครับ
วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณจริง ๆ ที่เราได้มานั่งบนรถ
XM
XM นะครับ
ใช่ครับ เป็น
นุ่มนวลมาก
เขาเรียกว่าประสบการณ์แบบ Exclusive เลย
ถูกต้อง
ครับผม
โอเคนะครับ วันนี้ผมกับพี่ต๊อบต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับ